โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมริมโบ คือวันนี้มันก็ผมมาเล่นโหมด Dota 2 เล่นโหมด Dark Moon มันคืออะไรก็ไม่รู้ คือจริงๆมันเป็นโหมดใหม่แหละ ผมรู้มาแค่นี้แหละ แต่ว่า ยังไม่ได้อ่านข้อมูลว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วภาษาอังกฤษผมเองก็โคตรกระจอกเลย ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่า มันเอาไปทำอะไร <laughs> เล่นยังไงเดี๋ยวเล่นตัวไหนดี โอ้เขาเรียก carry กันไปกันหมดเลยนะ ชิบเป่งละ ตัวนี้แล้วกัน มันคงมีวิธีเล่นของมันอยู่นะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงเนี่ย ดูจากคร่าวๆเนาะให้เดาผมเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบให้กันบ้านอะไรประมาณนั้นนะแบบมีคีปวิ่งๆแล้วก็กันบ้าน นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไอจุดแดงๆที่เห็นน่าจะเป็นแบบจุดสปอนคีปหรือเปล่า อ้าวชิปเป่งผมไม่ซื้อของนี่หว่าเดี๋ยวไปซื้อของกัน คนอื่นออกของยังไงกันวะเนี่ย มา อย่างนี้แหละโอ้โหเฮ้ยเราไม่มีคีปด้วยเหรอ ไม่มีคนซื้อนกด้วยโอ้สุดยอดไปเลยกูต้องซื้อใช่ไหม กูซื้อก็ได้ แล้วคีปมันจะเกิดตรงไหนบ้างวะ ผมควรจะดักกันเนี่ยเอาชิปหาย ป้องตาย งานคอกละ อะไรไม่รู้เราจะกลับไปเติมเลือดดีกว่า โอ้โหมีเพื่อนใจดีนะครับไม่ช่วย ไอ้นี่ให้ผม อยู่ให้ผม อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงปล่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ The hell ผมแม่งคิวน้อยสุดเลย ไม่รู้สิผมว่ามันไม่ได้ตีกับฮีโร่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่เหมือน Dota ทั่วไปผมว่ามันรองเท้าอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยปึ๊บ เฮ้ยมีฮิวได้ด้วยเหรอ นี่ทำไมผมฆ่าเราไม่ได้ตังค์วะอ๋อผมแหลก สรุปคือแหลกนะครับ ผมมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย มาแล้ว ประเด็นคือ ผมไม่ต้องซื้อนกไอสัตว์ อยู่ไหนวะหานกไม่เจอไม่มีนกให้ซื้อใช่ไหมโอเคไม่มีก็ไม่มี ไอเทมเพิ่มเลือดสำคัญจริงๆฮะเนี่ย อ๋อเข้าใจละ ต้องเก็บเงินจากตรงนู้นเป็นหลักแล้วที่ drop เป็นถุงเป็นหลักแล้วก็ mana จะได้เพิ่มจาก drop creep ใช่ไหม ยากอ่ะนี่ สติ๊กยังไงละโยม แหลกเป็นเม็ดทรายไปแล้วหนึ่งป้อม Morphling Town ต้องเน้น skill AOE เป็นหลักออกอันนี้ได้ไหมเนี่ย Mana Steal โอ้ ตายฮะ เฮ้ยลืมไปเลยว่าอัดอยู่เงียบกริบเลยเล่นแล้วเครียด เออแอบยากเหมือนกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเพื่อนเก็บของได้เราจะได้ตังค์ด้วยนะไอถุงเงินเนี่ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ย วาร์ปสิครับ เอากูถึงแล้วกูจะวาร์ปเพื่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดไหลเป็นก๊อกเลย ลำบากละตาย ตายจนได้ ดูเหมือนว่าถ้าตายในรอบแล้วมันจะเกิดใหม่ไม่เกิดใหม่ทันทีนะ รู้สึกว่าเราจะได้แค่6รอบ <laughs> เลยไม่เป็น มันมีช่วงหนึ่งแบบมัวแต่เครียดกับการเล่นจนไม่ได้พูดอะไรเลย กลายเป็นคลิปเงียบกริบ โอเค เราได้อะไรบ้างจากการเล่นรอบนี้ ได้ current ไปเท่าไหร่วะเนี่ย current point 36,000นะ จะได้ของรางวัลก็ต้องเสีย 35,000 กดแม่งเลย ปึ๊กยังไงต่อ ตึ๊ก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  ได้เลยเอ่ย เป็น เหมือนเป็นเครื่องรูเล็ต กึกกักกึกกักอะไรเอ่ย What ไม่ใช่คอปเตอร์ สมบัติ โอ้ยทำอะไรวะเนี่ย ใช้ได้หนึ่งครั้ง Battle Pass Battle Pass เหรอ โอเค ปิด เดี๋ยวลองเล่นใหม่ Battle Pass ใช้ไงวะ ปึ๊บ เปิดสมบัติโลด ใช้ได้หนึ่งครั้งกดเปิดปึ๊บ เริ่ม ได้ Queen of Pain มา ได้รับ โอเค ยอมรับ แล้วไง เสร็จสิ้น จบ แค่นี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค เออ ดีเหมือนกันเนาะได้ของอย่างนี้ น่าสนใจ น่าสนใจ สรุปเมื่อกี้คือผมได้เซต Queen of Pain มาหนึ่งเซต โอเคครับ เดี๋ยว ในคลิปนี้จบไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกดอัดอีกตาหนึ่งแยกเป็น2คลิปแล้วกัน